เป็นงานประเพณีที่ไหนต้องดูในเรื่องของการระมัดระวังฟืนไฟเล่นพลุตะไลไฟพะเนียงหรือประทัดอะไรต่างๆนะคะ ต้องดูกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของสคบพิจิตรค่ะเขาก็ได้มีการบูรณาการลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์สถานประกอบการร้านค้าที่จำหน่ายดอกไม้เพลิงในช่วงของเทศกาลวันลอยกระทง รวมถึงในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ สำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดพิจิตรนะคะก็ร่วมกันกับหลายหน่วยงานเลยลงในพื้นที่ออกตรวจสอบสถานประกอบการห้างร้านต่างๆในพื้นที่ของอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรค่ะโดยเจ้าหน้าที่นั้นก็เดินสำรวจตรวจสอบร้านค้าผู้ประกอบการจำหน่ายประทัดแล้วก็ดอกไม้เพลิงที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะภายในบริเวณของเขตเทศบาลเมืองบางมูลนากรวมทั้งหมด หก ร้านค้าด้วยกัน ซึ่งก็พบว่าไม่มีร้านค้าที่จำหน่ายดอกไม้เพลิงในพื้นที่ของอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้เขาบอกไม่มีทำการจำหน่ายแบบผิดกฎหมายนะคะ ได้แจ้งเตือนพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วย เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการนำพลุประทัดหรือว่าดอกไม้เพลิงเนี่ยไปดัดแปลง จนก่อให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินทั้งของตัวเองแล้วก็ของผู้อื่นด้วย
ต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะทางด้านของว่าที่ร้อยตรีปีชาพลับน้อยปลัดจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้นำคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดนครสวรรค์ตรวจสอบผู้ประกอบการที่จำหน่ายพลุประทัดและก็ดอกไม้เพลิงในช่วงเทศกาลลอยกระทงในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เนื่องจากพลุประทัดดอกไม้เพลิงเป็นสินค้าที่มีการควบคุมสลากเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะหรือความเสียหาย ซึ่งในช่วงเทศกาลลอยกระทงของทุกปีจะปรากฏอันตรายที่เกิดจากพลุประทัดแล้วก็ดอกไม้เพลิงบางรายเนี่ยสูญเสียอวัยวะถึงขั้นพิการหรืออาจจะเสียชีวิตได้ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการเล่นด้วยความคึกคะนองเล่นด้วยความที่ใช้อย่างไม่ถูกวิธีนะคะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ลงพื้นที่ไปสอดส่องดูแลนะคะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกัน
อืม ค่ะ ค่ะ